เคยสงสัยไหมครับว่าเราจะเติมเงินเกมแพงๆไปทำไมในเมื่อเจน้ำการค้าเขาเติมให้เราได้ถูกกว่าตั้งเยอะแถมมีเกมให้เลือกเติมมากมายหลากหลายแพ็คเอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับรับรองว่าทุกแพ็คที่เลือกสบายกระเป๋ากว่าเติมเองอย่างแน่นอนการันตีความปลอดภัยไร้การ refund เติมไวและมั่นใจได้ชัวร์ๆผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับไปอุดหนุนเจน้ำการค้ากันเยอะๆนะรับรองว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม มาพร้อมแล้วเอาเลยสาม สี่สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับและตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Night Crows นะครับเป็นวันที่สามแล้วนะครับที่ผมได้เล่นเกมนี้สามหรือสี่วะเออประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับผมก็ในฐานะที่ผมเป็น player คนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ทำ YouTube นะครับผมก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับถึงความรู้สึกนี่ที่มีต่อเกมนี้นะครับว่า หลังจากที่เราลองเล่นได้ สามสี่ วันเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะฮะก็แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าเกมนี้ภาพสวยมากนะครับจริงๆแล้วเอ่อโปรแกรมอัด คลิป YouTube ของผมเนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับแต่ต้องบอกว่าในคอมเนี่ยภาพสวยมากสวยแบบสวยจัดสวยชิบหายเลยนะฮะสมเป็น Unreal Engine ไฟว์ อันนี้ต้องยกให้เขาเลยส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเพื่อนๆมาเรามาดูกันดีกว่าว่า มีใครคิดเหมือนผมบ้างนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมเก็บเลเวลนะครับแผนที่แบบว่ากว้างมากนะครับแล้วก็มีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่หลักๆนะครับมันคือการฟาร์มเก็บเลเวลอย่างเดียวเลยนะครับแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นการทำ quest หลัก quest รองนะครับหรือแม้แต่ การเข้า dungeon เพื่อที่จะไปฟาร์มหาของมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น ของแรกของทำอาวุธหรือว่าเออเก็บ อี เอ็กซ์ พี อะไรต่างๆนะครับมันคือการลงไปตีมอนอย่างเดียวเลยทีเนี้ย คนที่ไม่มีเวลาเล่นมากๆนะครับหรือแบบ เพื่อนๆที่บ้านไม่ได้มีคอมหรือไม่สะดวกใช้คอมเนี่ยนะครับก็จะเสียเปรียบในการแบบว่า จะตามผู้เล่นที่เปิดคอมทิ้งไว้เป็นวันๆไม่ทันหรือเปล่านะครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากทั้งหรอกนะเพราะว่าเกมนี้เลเวลแม่งก็ขึ้นช้ามากๆอยู่แล้วนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือการออกอาวุธนะครับหมายถึงแบบว่าการ drop อาวุธของเกมนี้ การเปิดกาชาอะไรต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเกลือมากๆนะฮะเกลือแบบขั้นสุดนะครับคือ เราถ้าเราอยู่ตามกลุ่ม Facebook ใช่ไหมเราจะเห็นเลยว่าเออมีเพื่อนๆที่ดวงดีนะครับเปิดได้สัตว์ทองได้อาวุธทองแสงแบบออร่าอลามเลยนะฮะพลิกชีวิตเลยนะครับขายกันเป็นหมื่นนะฮะบางตัว สองสาม หมื่นก็มีแล้วแต่คนจะเสนอแต่ว่า อันนั้นนะคือดวงจริงๆนะครับเพราะบางคนเติมไป สองแสน สามแสน แล้วยังไม่ได้เห็นแม้แต่เศษสีม่วงเลยนะผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันเกลือเกินไปจริงๆ และนี่ก็อาจจะเป็น แบบว่า เป็นหนึ่งในสาเหตุที่อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนแบบว่าไม่อยากเล่นและไม่ทนแบบมึงเกลือเกินไปอ่ะมันมันเกินอ่ะเรียกว่า rate กาชามันชั่วช้ามากๆเลยนะครับ แล้วก็เปิด สุ่มมานะครับ ได้หินเป็นสีแดง ไอเราก็นึกว่าเราต้องได้ของดีแน่ อย่างน้อยไม่ม่วงก็ทอง แม่งเป็นสีฟ้าเฉยเลย อันนี้มันก็เกินไปนะครับ มันหลังหักกันเลยทีเดียวนะ เออ ในมุมมองของผมนะครับ รู้สึกว่า เออถ้าจะเล่นระยะยาวอ่ะ สายฟรีเนี่ย ถามว่าเล่นได้ เล่นได้เพลินๆเลยนะครับ แต่คุณก็จะต้องอดทนกับการเปิดบอทฟาร์มไปวันๆนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรอะเรียกว่ายังไงดี ไม่มีคอนเทนต์ที่แบบว่าหวือหวาอะไรขึ้นมาเลยนะฮะ อาจจะเป็นแค่ในช่วงนี้นะ ในมุมมองของผม ผมรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนเบื่อ แล้วก็ตัดสินใจเลิกไปเลย หลังจากที่เล่นได้ สองสาม วันนะครับ อ่ะมาพูดถึงข้อดีกันบ้างนะครับ ข้อดีของเกมนี้นะครับ ก็อาจจะเรียกว่าดีได้ไม่สุดนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าเราเปิดกาชาได้มา อย่างสมมติผมเล่นดาบคู่ใช่ไหมครับ ผมไปเปิดกาชาได้อาวุธม่วง แค่ม่วงก็พอแล้วกัน นี่ก็เกินฝันละ ได้ม่วงของมีดสายโลกขึ้นมา เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเล่นสายโลกได้นะครับ ไม่ใช่ว่า ได้ของไม่ตรงสายมาแล้วมันต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ กดตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าคลาสนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาสที่สองแล้ว นี่เพื่อนๆดูด้านบนนะครับ สมมุติผมได้มีดโลกมา เราสามารถกดเปลี่ยนอาชีพตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆก็อาจจะต้องไปซื้อ skill ใหม่ ซึ่ง skill เนี่ยเป็นอะไรที่แพงระยำใจมากๆเหมือนกันนะครับ เออ แพงเหมือนกัน skill จะแพงไปไหน อะไรประมาณนี้ คือเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้อย่างอิสระเลย แต่ทีเนี้ยมันก็มีข้อจำกัดนิดเดียวเลย คือมันจะต้องรอ รอ delay ห้านาทีนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพอื่นได้ แล้วก็คงไม่ค่อยมีใครอยากจะมาเปลี่ยนอาชีพเล่นแบบวันนี้เล่นหอก พรุ่งนี้เล่นดาบ วันพรุ่งมะรืนเล่นเวท เพราะว่า skill มันแพงมากๆนะครับ skill แพงเอาเรื่องเลยนะฮะ มันก็เป็นแบบว่าเหมือนจะเป็นข้อดีนะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นข้อเสียในตรงที่แบบว่าทรัพยากรเราหาได้ยากนะครับ เงินหายากนะ เงินเกมนี้หายากมากๆเลย นะครับ เรื่องต่อไปที่ผมรู้สึกก็คือว่าการ craft นะครับ การสร้างอาวุธเนี่ยนะครับ มันมีให้เราสร้างอยู่แล้วใช่ไหมเออ อย่างผมเนี่ยจะ craft ดาบสีม่วง เอ้ย สีฟ้าขึ้นมา คือผมจะไปหาไอ้แร่นี่ตรงไหนครับ <laughs> จริงๆ คือมันบอกว่ามัน drop จากมอนใช่ไหม drop จาก dungeon guild หรืออะไรก็ตาม เพื่อนๆที่เล่นอยู่น่าจะรู้นะครับว่า มึงตีสามชั่วโมงมันยังไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลย แล้วจะเอาที่ไหนไปสร้าง คือผมก็ไม่เข้าใจผม อันนี้ผมอาจจะไม่รู้ด้วยตัวผมเองก็ได้นะครับว่ามันมีอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับ ผมเห็นเพื่อนใน ช่องแชทเนี่ยบางทีก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ เนี่ยมีดสั้นไนโคผูกมัดจากการสร้างสำเร็จคือถ้าใครพอจะรู้นะครับว่ามันมีวิธีหาของ craft อาวุธได้ง่ายๆจากตรงไหนนะครับผมอาจจะยังไม่รู้เองก็ได้เพื่อนๆรบกวนมาเม้นบอกผมไว้หน่อยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะเออเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะครับเพราะถ้าลำพังที่ผมคิดดูเนี่ยคือ ให้ฟาร์มมอนเนี่ยผมก็ลองไปฟาร์มมาแล้วนะครับ สามสี่ ชั่วโมงผมไม่ได้อะไรเลยนะเอองงมากเหมือนกันแล้วก็อ่ะมันมี drop ใช่ไหมสมมุติผมอยู่ตรงนี้ที่ดินเก่าแก่เนี่ยโอเคมันมี drop นะครับอ่ะถ้าเราไประดับสูงขึ้นมาหน่อยอ่ะอย่างนี้อ่ะเนี่ยอ่าหลุมโคลนหลุมโคลนซินวาเนี่ยผมดูแล้วผมอยากได้ดาบคู่ไนโคนะครับผมก็ไปตีมันบอกว่ามัน drop จากตัวนาคนี่นี่เราสามารถกดดูตรงนี้นะนี่ monster ใช่ไหมครับเรากดไปมันบอกว่ามัน drop จากนาคหนามนะครับเวลสามสิบสี่คือถ้าเราไปตีนาคหนามเรามีโอกาสได้ดาบคู่อันนี้ผมตีไปตั้งแต่ ห้าทุ่มอะครับยันเจ็ดโมงเช้าของอีกวันคือผมบอททิ้งไว้เลย <laughs> ผมไม่เห็นได้อะไรเลยอันนี้มันก็ ในความรู้สึกของผมมันก็จะยากไปไหนนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมนะเออแต่ถามว่าอืมจะเล่นเกมนี้ไหมเล่นต่อไหมก็อาจจะเล่นต่อไปอีกสักพักนะครับจนกว่าผมจะรู้สึกว่าอืมไม่ใช่แล้วว่ะ <laughs> นี่มันไม่ใช่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็โหลดมาแล้วก็ลบเลยนะฮะเจอเราคิวก็ลบเลยบางเซิร์ฟเนี่ยเต็มสร้างตัวไม่ได้อยากจะไปเล่นกับเพื่อนก็เล่นไม่ได้นะครับมันก็มีหลายๆปัจจัยที่จะทำให้แบบว่าอืมเกมนี้มันไม่น่าสนุกสำหรับหลายๆคนนะครับ แล้วก็การที่ทำ quest ตีมอนไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะไม่ใช่ type ของหลายๆคนด้วยเหมือนกันอยากจะมี ก็เพื่อนบอกว่าเอ่อ guild มา guild war มาหรือแบบสงครามมาจะสนุกนะฮะกว่าจะสนุกนะครับเราอาจจะ <laughs> สนิทไปก่อนแล้วก็ได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับในมุมมองของผมที่รู้สึกกับเกมนี้ตอนนี้นะครับ ในส่วนของร้านค้านะครับร้านค้าอาวุธพวกนี้โอเคเออผมอาจจะยังไม่ได้เปิดตรงนี้มากมายนักนะครับแต่ว่ามันจะมีแพ็คเด้งใช่ไหมแพ็คเด้งที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่เป็นเอ่ออีกานะครับมาคุยกับเราแล้วก็แพ็คละเจ็ดสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทสามร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้คือ ผมกดเติมไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือซื้อแพ็คย่อยๆนี่แหละนะครับก็อ่ะโอเคผมอาจจะซื้อแพ็คน้อยมันก็เลยไม่ออกของให้แต่ผมเชื่อนะครับว่ามีหลายคนเติมไปเป็นหมื่นแล้วนะครับแล้วก็สุ่มออกมา ไม่ได้อะไรเลยก็มีเหมือนกันนะครับก็เลยคิดว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ <coughs> hardcore แล้วก็โหดเอามากๆเลยนะฮะเพื่อนๆแต่ก็โอเคเดี๋ยวเราจะลองเล่นกันอีกสักพักหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆยาวๆเราไม่เบื่อซะก่อนเราจะต้องได้ในสิ่งที่เราอยากได้อย่างแน่นอนนะครับสักวันหนึ่งแต่ไม่รู้วันไหนนะ โอเคก่อนที่จะจบกันไปสำหรับวันนี้นะครับสำหรับการรีวิวและความรู้สึกในช่วงแรกๆนะครับอยากจะบอกว่าเลเวลขึ้นช้าชีพหายนะครับและ skill นะครับก็ไม่รู้จะแพงไปไหนนะครับเพื่อนๆไปเปิดดูได้นะครับ skill เล่มละ เก้าแสน <laughs> บ้าหรือเปล่า แล้วทำยังกับทองหาง่ายๆนะครับ มันก็หรือว่าผมยังเล่นไม่เป็นอ่ะถ้าผมยังเล่นไม่เป็นเนี่ย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ออกมาวิจารณ์อะไรแบบนี้ แล้วก็ขอคำแนะนำจากเพื่อนๆที่ เอ่อเล่นเก่งกว่าผมนะครับ ช่วยมาบอกผมหน่อยนะครับ ว่าผมจะต้องทำยังไงนะครับ เอาแล้วทำไมมันไม่ตีวะ <laughs> เออ อ๋อเกมเอ๋อนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค และแต่สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเติมเกมนะครับ ผมทิ้งลิงก์เติมเกมร้านดีๆ เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ เจน้ำการค้านะครับ รับรองว่าเติมถูกมากๆนะครับ แพ็คใหญ่ๆนะครับ หรือว่าแพ็คอื่นๆที่ไม่ได้มีในรูปที่ผมขึ้นไว้ให้นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ INBOX เข้าไปหาเจ๊น้ำได้เลยนะครับ เขาสามารถเติมเงินให้เพื่อนๆได้ แล้วก็รับประกันนะครับว่าไม่มีการ refund นะครับ แล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามีการตุกติกนิดนึงมาด่าผมได้เลยนะครับ ผมเอาช่องผมเป็น ช่องมึงก็คนตามไม่กี่ร้อยเองนะ เอา <laughs> เอาช่องผมเป็นเดิมพันรับประกันด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายเลยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยหลังจาก สามสิบ ขึ้นมาจะได้สักกี่เลเวลกันนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างรู้สึกยังไงกับเกมนี้บ้างก็มาแนะนำมาพูดคุยกันนะครับ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะ ผมจะหา trick ดีๆ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มาให้เพื่อนๆนะฮะ อืม อย่างแน่นอนละกัน โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายแล้วเจอกันนะ ไปละ